หากพูดถึงการเรียนรู้ ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ เพราะทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้เพื่อพัฒนา และนำไปปรับปรุงแก้ไขให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และแน่นอนว่าในโลกใบนี้ ก็ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่เรายังไม่เคยได้สัมผัส หรือเรียนรู้เกี่ยวกับมันเลย นั่นจึงเป็นความท้าทายใหม่ที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับคนที่ยอมเปิดใจ เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ เกี่ยวกับโลกใบนี้ และถ้าคุณพร้อมแล้ว เราก็ไปลุยกันได้เลย 1. มีส่วนผสม 19 ชนิดในเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์ เฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์ไม่ใช่แค่มันฝรั่ง เพราะนอกจากมันฝรั่งแท้ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว ทางแบรนด์ก็ยังพิถีพิถันในด้านของกระบวนการการผลิต และรสชาติที่มีส่วนผสมอื่นๆมากกว่า 10 ชนิด ที่นำมาคลุกเคล้าจนทำให้เฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์กลายเป็นที่หนึ่งในดวงใจของคนรักมันฝรั่งทอดกรอบทั่วโลกไปได้อย่างง่ายดาย โดยสูตรเหล่านี้ถูกเปิดเผยในเว็บไซต์หลักของแมคโดนัลล์ซึ่งมีรายละเอียดเยอะมากจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย 1. มันฝรั่งที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี 2. น้ำมันคาโนล่า 3. น้ำมันถั่วเหลือง 4. น้ำมันข้าวโพด 5. น้ำมันถั่วเหลืองไฮโดรจิเนต 6. กลิ่นเนื้อธรรมชาติ 7. เกลือ และยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจที่อยากจะดูรายละเอียดทั้งหมดก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของ McDonald's นะครับ นี่แค่อ่านส่วนผสมก็ตาลายแล้ว และเชื่อได้เลยว่าเป็นสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่าเฟรนช์ฟรายสุดโปรดของคุณจะมีส่วนผสมได้มากขนาดนี้ 2. พืชมีพิษที่อันตรายที่สุดในโลก พืชชนิดนี้มีชื่อเรียกว่ากิมพีกิมพี คือพืชตระกูลเดียวกับตำแยที่ขึ้นอยู่ทางป่าตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียและหมู่เกาะมาลูกูของอินโดนีเซีย มันเป็นพืชที่มีหน้าตาธรรมดาธรรมดานะครับคุณผู้ชม แต่พิษของมันกลับร้ายแรงสวนทางกับหน้าตาเป็นอย่างมาก จนมีคนเล่าว่าชายคนหนึ่งได้ไปสัมผัสกับมันเข้า ทำให้เขาได้รับความเจ็บปวดที่แสนสาหัสที่สุดในชีวิต จนเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ เพราะมันเหมือนกับถูกสาดด้วยน้ำกรดและถูกไฟช็อตไปพร้อมๆกัน จนเจ็บปวดทรมานถึงขั้นต้องฆ่าตัวตายเพื่อหนีความเจ็บปวดนั้น และตั้งแต่นั้นมามันถูกตั้งชื่อว่าพืชฆ่าตัวตายที่ใครๆหลายคนต่างเกรงกลัว ส่วนอาการของคนที่ไปสัมผัสมัน จะมีอาการปวดแสบปวดร้อน จากนั้นจะเริ่มรุนแรงขึ้นหลังผ่านไป 1 ชั่วโมง โดยเฉพาะบริเวณข้อต่อ และมีอาการบวมที่ใต้รักแร้ หรือเพียงแค่คุณสูดขนมันเข้าไปก็อาจทำให้เลือดกำเดาไหล ในเคสที่รุนแรงมากๆ อาจทำให้เหยื่อช็อกและเสียชีวิตได้ทันที 3. ศพคนจมน้ำในทะเลสาบที่ไม่มีวันลอย ทะเลสาบดังกล่าวคือทะเลสาบทาโฮที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาเซียราเนวาดา ถูกกล่าวขวัญกันว่ามีศพของผู้คนที่จมน้ำอยู่เป็นจำนวนมากภายใต้ก้นทะเลสาบแห่งนี้ และพวกเขาไม่เคยลอยขึ้นมาอืดถึงผิวน้ำได้เลย เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำที่เย็นจัดทำให้ผู้คนที่จมน้ำตายล่วงลงไปจนถึงก้นทะเลสาบที่ลึกมากๆ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่นักประดาน้ำไม่สามารถหาอุปกรณ์ใดๆมาช่วยกู้ศพของผู้ที่ตายลงไปได้ครับคุณผู้ชม 4. สโนไวท์ใช้เสียงตัวเองไม่ได้ จะพูดว่าเป็นสโนไวท์ก็ไม่เชิงนะครับคุณผู้ชม เพราะนี่เป็นเรื่องราวในชีวิตจริงของอาเดนา คาซิล็อกติ นักแสดงและนักร้องชาวอเมริกัน ซึ่งเธอเป็นผู้ให้เสียงพากย์สโนไวท์คนแรกและได้รับคัดเลือกให้เป็น Disney Legend ในปี 1994 โดยเธอได้สัญญากับทางดิสนีย์เอาไว้และทางบริษัทก็ไม่ต้องการให้เสียงของเธอนะครับไปปรากฏที่ไหนแม้แต่รายการวิทยุ ส่วนที่เลวร้ายที่สุดของอาเดียนาก็คือในการทำงานครั้งนี้เขาได้รับค่าจ้างเพียงแค่ 970 เหรียญจากการ์ตูนเรื่องนี้เท่านั้นครับ แต่เธอกล่าวว่าเธอไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจในครั้งนั้นเลย เนื่องจากตัวเธอเองได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการ์ตูนที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลนั่นเอง ในวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 1997 นะครับ เธอก็เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งที่บ้านของตัวเองในลอสแอนเจลิสขณะที่มีอายุ 80 ปี 5. สีมันวาวของลูกกวาดเหล่านี้คือสารจากแมลง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าผิวมันวาวของลูกกวาดที่คุณกินอยู่ประจำนั้นมันทำมาจากอะไร ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่ทานมังสวิรัติและคนที่ทานเจด้วยนะครับ เพราะมันคือเซลแลกสารธรรมชาติที่รับการแปรรูปเรซินหรือสารคัดหลั่งที่ได้จากแมลงครั่งนั่นเอง แล้วแมลงครั่งคืออะไร มันเป็นแมลงจำพวกเพลี้ย ถือเป็นแมลงที่เป็นศัตรูต่อพืชตามธรรมชาติ เพราะมันจะใช้งวงเจาะเพื่อดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้ประเภทไม้แข็ง แต่ทว่ามันเป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์เป็นอย่างมากนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับคุณผู้ชม ครั่งจะผลิตสารชนิดหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นเหมือนยางหรือชันออกมาไว้ป้องกันตัวเองจากศัตรู ซึ่งสารที่ขับออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าครั่งดิบนะครับคุณผู้ชม โดยมันถูกนำมาเคลือบในอาหารหลายชนิด เช่นผลไม้หรือลูกอมเป็นต้น เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำและยืดอายุในการเก็บรักษา ซึ่งมนุษย์ได้นำมาใช้ประโยชน์กันยาวนานกว่า 4,000 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม 6. การ์ตูนดิสนีย์ที่คนส่วนใหญ่กำพร้าแม่ เราอาจไม่เคยสังเกตนะครับว่าตัวละครในการ์ตูนดิสนีย์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องประสบพบเจอกับชะตากรรมที่กลายเป็นเด็กกำพร้า ไม่ว่าจะเป็นแม่ของกวางน้อยแบมบี้ที่ถูกฆ่าตาย แอเรียลเงือกน้อยที่โตมาแบบไม่มีแม่ แม่ของควอซิโมโดก็ถูกสังหารในช่วงต้นเรื่อง ซินเดอเรลล่าเองก็เสียแม่ไปจนมีแม่เลี้ยงใจร้ายเข้ามา หรือสโนไวท์ก็ถูกเลี้ยงดูโดยราชินีที่ใจร้ายแทน นอกจากนั้นยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ไม่มีแม่อยู่ในเรื่องเลย คุณเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่า 7. เกาะลอยน้ำที่เคลื่อนที่ได้ ชาวอูลูหรือชาวลูออสที่ใช้ชีวิตอยู่กับทะเลสาบมาเกือบ 4,000 ปี ไม่ไกลจากเมืองปูโนประเทศเปรู ตามแนวชายแดนโบลิเวีย ชาวบ้านราว 1,200 คนอาศัยอยู่บนเกาะกลางน้ำที่ราวเป็นเหมือนหมู่บ้านแห่งเทพนิยาย สร้างขึ้นจากต้นกกพื้นเมืองที่มีชื่อว่าโทโทรา ซึ่งถูกเอามาใช้ครั้งแรกเมื่อหลายศตวรรษก่อน เพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยบนทะเลสาบติติกากา พวกเขาจะเริ่มสร้างฐานจากดินเหนียวเพื่อให้มีความแข็งแรงก่อน ซึ่งจะประกอบไปด้วยก้อนหินที่ผูกติดกัน จากนั้นชาวรูออสก็จะตัดพุ่มไม้ขนาดใหญ่ของต้นโทโทรามาสานเข้าด้วยกัน และเรียงต่อกันเป็นชั้นๆ เพื่อสร้างเกาะต่างๆ นับ10เกาะในพื้นที่เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าต้นกกโทโทราอาจผุพังไปตามกาลเวลา แต่ชาวบ้านก็สามารถเปลี่ยนกกได้โดยเป็นการเติมจากด้านบน และปล่อยให้กกที่อยู่ด้านล่างย่อยสลายไปเองตามธรรมชาติ 8. เกาะที่ห่างกันนิดเดียว แต่เวลาต่างกันเกือบ1วัน หมู่เกาะดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมมีชื่อว่าไดออมีดตั้งอยู่ในบริเวณช่องแคบแบริ่งระหว่างรัฐ阿แลสกาประเทศสหรัฐอเมริกาและเขตไซบีเรียของประเทศรัสเซียนะครับคุณผู้ชม โดยหมู่เกาะแห่งนี้นะครับจะประกอบกันไปด้วย2เกาะคือเกาะบิ๊กไดออมีดซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าอยู่ฝั่งรัสเซีย แล้วก็เกาะลิตเติ้ลไดออมีดนะครับจะมีขนาดเล็กกว่าอยู่ฝั่งสหรัฐอเมริกา ทั้ง2เกาะนะครับอยู่ห่างกันเพียงแค่ 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่เพราะเส้นแบ่งเขตเวลาสากลนะครับคุณผู้ชม เลยทำให้2เกาะนี้มี time zone ที่ต่างกันถึง 21 ชั่วโมง บางครั้งเกาะบิ๊กไดออมีดเนี่ยจะถูกเรียกว่าเกาะ Tomorrow เพราะเวลาเร็วกว่าเกือบ1วัน และเกาะ Little Diomede ก็จะถูกเรียกว่าเกาะ Yesterday จนได้ฉายาว่าเกาะอดีตและอนาคตนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ